เพิ่นแล้ว เพิ่นทำตัวให้ ยุ่งนี่พี่น้องคือยังเพิ่นขายดีนี่ล่ะ นั่น
บ่ขายดีเขาสิเบิดบ่
คือเฮ็ดตัวคือยังขายดีเนี่ยเฮ็ดยุ่งๆไว้นะ เฮ็ดแต่มันตื่นเต้นตลอดนะนะพุ่นน่ะ มึง เฮ็ดให้มันคึกคักไว้แหมพี่น้องคนกายทางไปจังว่าอู้เพิ่นคือจังสิขายดีเนาะ จับใส่ถุงจับใส่ถุง <laughs> มึงโอ้
ไปเบิดแล้ว
เกลี้ยงตับแล้วพี่น้องเพิ่นนี่ แม่นเขาเจ้าสั่งหรือเอาใส่ถุงไปกินเองเนาะ
เพิ่นสั่ง
เออบรรยากาศ การขายของเฮาวันนี้ก็จบออเดอร์ก็จบปิดร้านเรียบร้อยครับผมนี่ อันนี้เพิ่นสั่งก็สิเอาไปเพิ่น นี่เพิ่นสั่งทางพุ่นละ ทางกลับบ้านพุ่นละ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นสั่ง นี่ ก็สิปิดออเดอร์ครับผม ลูกเต้าเราก่ออยู่ทางใดก็ มาเด้อมาขึ้นรถ <laughs> เก็บของเก็บ นั่นแล้วพี่น้องเมียบาท ไปยัดไส้กรอกมาขายมื้ออื่น
นี่ กลับบ้าน
เกินลูกเกินเต้าแล้ว เก็บของ นี่เมืองเพิ่นเก็บของพี่น้องเมืองเพิ่นเก็บของน้ำกันครับผม เอิ้นลูกมาแล้ว ลูกไปเล่นอยู่ ไป ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้อง ที่คอมเมนต์เขามาเล่นน้ำกันเนาะ ถ้วยว่าท่านล่างเนี่ย ใส่ในถาดนั่นละเดี๋ยวค่อยไปล้าง ล้างหมดทุกอย่าง ถุงใส่ถุงใส่
รถแล่นแล้ว
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็วรถปูมาแล้วปู เร็ว เอ้ย บอก ยายยัง บ่ได้บอกบอกเองวุ่นบ่เหรอ ฮะ
ไม่บอก
ไม่บอก
บอก
ไป ลงรถ
ขี่รถคันนี้เหรอ
เออ
แม่จะขี่รถคันนี้เหรอ
จะให้แม่ขี่คันไหน
ตอนนี้ หนูชอบคันนี้มาก หนูตั้งแต่หนูขี่มาหนูก็ไม่เห็นแม่
เหรอ แต่หนูขี่มาหนูชอบ
กลับบ้านครับผมสวัสดีครับ